สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ วันนี้พามาตีมิมที่เห็นไว้นะครับผมไม่ยามรอบเลยเห็นมิมไว้นะครับผม เลยสิพามาตีเบิ้งครับผม เบิ้งห้างมิมครับผม เมื่อนั้นผมมามันฝนตกครับผมประกาศตีมันตอดครับผม อ่อนครับผมห้างนี้อ่อนแบบ หัวหน้าหมกใหญ่เลยครับผม หัวหน้าบุ้มๆเลยครับอีกห้างหนึ่งอยู่ทางฝุ่นครับที่ต้นมะม่วงที่ทางผมลงมาครับผม บ่รู้ว่าจะขึ้นยังไงพี่น้องมันอยู่ย้อนไปฝุ่นครับหรือจะขึ้น ขึ้นทางนี้แล้วดึงบ่ครับผม เดี๋ยวต้อง ขึ้นไปนี่แล้วหนีบ เดี๋ยวหาทางครับผม อ่อนดีพี่น้องห้างนี้ ขาวจั่วเลยครับผมตัวผมยังขึ้นบ่ได้ครับผมผมเดี๋ยว ใส่ควันกันครับผม มื่อนี้ได้กล้องกระดาษมากครับผม ถึงมันบ่ บ่ได้ครับมันสิตอด ขั้นครับมันตอดแล้วมันก็ขั้นครับผม หัวน้ำพี่น้อง <coughs> ปวดอีหลีครับหัวน้ำ เดี๋ยวผมสิหัก หักงานนี่ลงครับให้มันย่อนลงครับผม บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อบัดบงไปเบิ่งกันข้างล่างครับผม เห็นบ่พี่น้อง เห็นสับ พี่น้อง อ่ามีดีครับผม เอาจั่วเลยครับ มันเอายากมันก็ใส่เวลาครับผม จิ้มกับกัดบ่อยากขาดพี่น้อง มันอ้าครับผม โอ้แตก หัวน้ำแตกอยู่ครับ ครับผม หัวน้ำครับ ว่ามันฝ่ามือครับผมหัวน้ำ เบิ่งเอาโลด สวยงามดีครับผม ไปดูข้างล่างครับผม โอ้ย อ้าโถ ไปครับผม โอ้ดีๆพี่น้องหัวน้ำ เพราะมันซ้ำฝ่ามือนี่ครับผม สุดยอดอีช่วงนี้ห้างก็อ่อนอยู่ครับผม ไปครับผมไปเอาอีกห้างหนึ่งครับผม หอดห้างที่สองแล้วครับผม เห็นว่าพี่น้อง ย้อนแสงยังไงครับผม นะครับผม ขึ้นยังไงล่ะพี่น้องมา ขึ้นงานนั่นได้บ่ไปเพิ่งครับผม ข้างนี้ก็อ่อนพี่น้องสองอาทิตย์ครับผมสองอาทิตย์สวยดีครับผม หัวน้ำกับปิดตาอยู่ครับแต่ว่า บ่ใหญ่ปานใดครับ สวยงามครับผม งามม่วงข้าหักพี่น้อง งาหน่อยๆนะครับงาผมนั่งนี่ครับผม แตกซ้ำพี่น้อง ก้อนยังไงครับผมก้อนน้ำมะม่วง สวยครับผม น้ำก็ได้หลายอยู่ครับผม ห้างน้อยครับ แต่บ่ตัดอีก อาทิตย์หน้าสองสามมื้อ มันก็ ถอดเบิดแล้วครับ ไปครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาแล้วครับผม นี่ครับห้างหนึ่ง ห้างนี้ก็ใหญ่เติบแล้วครับผม มันขึ้นบ่ได้ครับผมเพราะว่ามันขึ้นบ่ได้ครับ เห็นบ่พี่น้องกลางจอแล้วครับ งาหมกม่วงมันหน่อยพวกครับผม บุตีแล้วครับผมปล่อยไว้ ปล่อยไว้มันขยายพันธุ์ซะ ครับผม แตกหน่อยนึงครับ เครือใหม่ครับผม สวยงามอยู่ครับ ครับห้างหนึ่งก็ได้ ห้างนี้ครับผม เดี๋ยวผมสิสรุปผลงานอยู่นี่เลยครับผม ตรงหัวหนามครับผม หัวหนามกับฝ่ามือครับผม สุดยอดอีหลีห้างนี้ ดูครับ สองห้างครับผม ครับนี่แหละครับมือนี้ฮ้อนแล้วครับนี่ดี กลับไปเฮ็ดงานแล้วครับผม ใช่กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากติดตามรับชมครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับผมคนบ้านนอกครับ